คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ตั้งอยู่ที่ชั้น สี่ อาคารชวนชวนิช เริ่มจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยทำการเปิดหลักสูตรจำนวน สอง หลักสูตรคือ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยว ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะศิลปศาสตร์ได้ขออนุมัติจัดตั้งหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาจีนศึกษา โดยทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศไต้หวัน เพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาเป็นเวลาหนึ่งภาคการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะศิลปศาสตร์ ได้ขออนุมัติจัดตั้งหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจโดยทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่น เพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาเป็นเวลาหนึ่งภาคการศึกษา และต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจได้ปรับปรุงหลักสูตร โดยทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศมาเลเซีย เพื่อร่วมกันจัดการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาเป็นเวลาหนึ่งภาคการศึกษา ปัจจุบัน คณะศิลปศาสตร์ มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนจำนวน สี่ หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการท่องเที่ยว หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาจีนศึกษา และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ และยังคงจัดการเรียนการสอนในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน นอกจากการออกแบบหลักสูตรเชิงบูรณาการความรู้ที่สามารถนำไปใช้จริงได้ พร้อมทั้งความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลาย ความโดดเด่นของแต่ละหลักสูตรในคณะศิลปศาสตร์ ยังรวมถึงการจัดหลักสูตรภายใต้โครงการ Global Campus ที่ทำให้นักศึกษาทุกคนได้ไปศึกษาภาษาและวัฒนธรรมในต่างประเทศ โดยสาขาวิชาด้านภาษาต่างประเทศ ได้ประสบการณ์การใช้ชีวิต และพัฒนาทักษะในการสื่อสารในประเทศเจ้าของภาษาเป็นเวลาหนึ่งภาคการศึกษา และสาขาวิชาการท่องเที่ยว ได้ศึกษาดูงานในประเทศมากกว่า สิบ เส้นทาง และได้ศึกษาเส้นทางท่องเที่ยวในต่างประเทศเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ จากวันแรกจนถึงวันนี้ คณะศิลปศาสตร์ได้จัดการเรียนการสอนมาเป็นระยะเวลายาวนาน และสามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อออกไปพัฒนาประเทศ และเป็นบุคคลคุณภาพในระดับสากล ดังปณิธานของคณะในการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาและการท่องเที่ยว สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรมทางวิชาชีพ รวมทั้งเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมที่หลากหลาย เรายังคงรักษามาตรฐานและมุ่งพัฒนานักศึกษาของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป